ฟาร์มของลุงเนี่ยแกสามารถขับรถชมได้เลยนะคือขับแบบขับเข้ามาเลยไม่ต้องจอดคือขับได้แบบทั่วๆเลยคือไม่ต้องสนใจนะครับว่าเขาจะให้ขับหรือไม่ขับคือขับเข้ามาเลยเนี่ยขับขี่เข้ามาแม่งมั่วซั่วหมดเลย
ใครให้รถคันนี้เข้ามา ใครให้รถคันนี้เข้ามา กูบอกแล้วใช่ไหม กูบอกว่าถ้าไอ้แจ็คมาบอกว่ากูไม่อยู่
ว่าต้องมีแผนลับหักเหลี่ยมโหดคือมาฟาร์มลุงแล้วเราก็ต้องขโมยวัวขโมยคือกูขโมยแม่งจริงเลยคือจะลากแม่งออกลากออกไปข้างนอกอะให้แม่งมาให้แม่งเห็นแล้วแม่งร้องไห้เลยเรียบร้อยเรียบร้อย
กูคิดว่ามึงจะกลับ มึงถ่ายทำไมกล้อง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่เป็นเด็กดีกับปากกระดิ่งหาเลี้ยงครอบครัว
มาฟาร์มลุงทั้งทีมาแบบไม่บอกจะโดนส้นตีนลุงหรือเปล่าแต่แกทำฟาร์มใหม่โคตรกว้างเลยนะท่านผู้ชมก็คือฟาร์มของลุงเนี่ยแกสามารถขับรถชมได้เลยนะคือขับแบบขับเข้ามาเลยไม่ต้องจอดคือขับได้แบบทั่วๆเลยคือไม่ต้องสนใจนะครับว่าเขาจะให้ขับหรือไม่ขับคือขับเข้ามาเลยเนี่ยขับขี่เข้ามาแม่งมั่วซั่วหมดเลยพาไปถามก่อนดีกว่า ลุงโทนี่ ลุงโทนี่ เฮ้ยวัยรุ่นนี่หน่อยดิถามได้หน่อยดิ ลุงโทนี่อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ครับ ไม่ตื่น
ฮะ
ไม่อยู่ ไม่อยู่ครับ
อยู่ปะ
ไม่ครับ
เอาดี
ไม่ครับ
จริงจังมึงทำอะไรกันเนี่ยอันนี้คือแบบเป็นเด็กในสังกัดเหรอหรือว่าไง
เด็กฝึกงานใช่ครับ
เด็ก ฝึกงานเหรอโดนเขาหลอกใช้แล้วแล้วอยู่ไหนวะดีเอาดีอยู่ไหนรู้ปะ
ไม่รู้ครับ
ใช่เหรอวะมึงไม่รู้ได้ไงวะลูกพี่อยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ถ้าไม่อยู่นะครับวันนี้ถ้าผมมาแล้วไม่เจอนะครับเราก็ต้องเล่นแบบป่วนฟาร์มให้หมดเลยทุกอย่างเลยวันนี้คือตอนเนี้ยเราเป็นเจ้าของแล้วก็ต่อเมื่อแบบว่ามาแล้วไม่อยู่เราก็ต้องทำอะไรได้เต็มที่เลยนะครับผมไป let's go ชนป้ายแม่งเลยปะล่ะ ชนป้ายแม่งเลย เหี้ยไปชนเลยครับ กูจะมันเนี่ยกูจะหนาวเนี่ย
เฮ้ย
มานี่ก่อนดิลุงโทนี่อยู่ป่ะ
อยู่ครับ
ข้าคือผู้ที่คิดถึงลุงโทนี่ <laughs> เปิดตัวได้ยังไงครับสวัสดีครับผมแจ็ค แปปโฮนะครับผม สวัสดีครับลุงโทนี่ วันนี้เรามาฟาร์มนะครับผมเราเจอลุงแล้วนะฮะกูไปถามลูกน้องลุงมาบอกไม่มีใครอยู่สักคนนึงนี่เดี๋ยวเราหาลุงก่อนนะครับผมลุงสวัสดีครับ นี่ล้างหน้าล้างหน้าลุงกล้องมานะครับมีอะไรพูดกับกล้องนะครับลุงพูดทักทายกับกล้องนะครับ ลุงพูดทักทายกับกล้องนะครับ หิวข้าวนะครับแต่เรามาดูกันนะครับวันนี้ลุงจะทำอะไรกินลุง เห็นกูเป็นอากาศไปแล้วไงโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูครัวลุงโทนี่นะครับผมแล้วเราก็จะมาดูเนี่ยครับว่าครัวเขาจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ลุงเขาจะพามารีวิวครัวนะแล้วนี่ก็จะเป็นมีดนะครับเป็นมีดที่ลุงเอาไว้ใช้ทำกับข้าวนะครับเป็นมีดที่ลุงเอาไว้ใช้ทำกับข้าวนะ เฮ้ยลุงเล่นแล้วใจเย็นดิเฮ้ยลุงไม่คุยกับกูอ่ะมึงคิดดูดิอย่างเงี้ยแหละครับเขาเรียกว่าดังแล้วหยิ่งนะครับก็ดูเอาเองแล้วกันน้องๆดูคือโอสามาหานู่นนี่นั่นดู
เหนื่อยเหมือนกันครับเหนื่อยจริง
คิดเอาเองดู
แบบ
โอสาจะมายงมาเยี่ยมจะโปรโมทฟาร์มให้ลุงไงลุงไปเดี๋ยวช่วยลุงนะแต่ข้าวก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยข้าวคลุกน้ำปลาก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวผมช่วย
แจ็ค ไปเถอะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวกินข้าวก่อน
ช่ วยลุงเดี๋ยวผมช่วยเนี่ยเอาดีๆ มันต้องมีพริกนะเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำปลาพริกขอดูรีวิวครับนี่ ครับลุงกินข้าวขยำน้ำปลาไปแล้วครับล่าสุดครับ
โอ้ย
แต่มันต้องรีวิวใส่พริกด้วยลุงมันต้องใส่พริกด้วยลุงเอ้ยเอาพริกนี้
มาก็แบบ
เฮ้ยลุงเขากินข้าวอยู่ตอนนี้ก็คืออย่าไปกวนเขานะครับเพราะว่าถ้าเราไปกวนเขาตอนกินข้าวนี่มันอาจจะแบบเกิดประเด็นอะไรอย่างนี้ได้นะครับตอนนี้เขาต้องการใช้สมาธินะครับเดี๋ยวเรานั่งพากดีกว่าเรานั่งพากลุงดีกว่าตอนนี้นะครับลุงเขาก็ง่วงนะฮะตอนนี้ลุงเขาง่วงนอนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงกล่อมลุงนะครับให้ลุงนอนหลับแบบสบายๆนะครับ ลุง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 โทนี่ ลุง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 โทนี่ ครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้คุณลุงพร้อมนะครับคุณลุงกินข้าวอิ่มแล้วนะครับตอนนี้เราจะมารีวิวฟาร์มของลุงซึ่ง2 ปีที่แล้วเนี่ยฮะฟาร์มยังไม่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับแต่รอบนี้นะครับฟาร์มแม่งโคตรยิ่งใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห
แจ็คแจ็คแจ็ค
แม่งสุดจริงครับเดี๋ยวมีอะไรพูดกับกล้องครับ
แจ็คแจ็ค แจ็ครอบที่แล้วก็บอกไปแล้วว่าถ้าจะมาจะอะไรอย่างเงี้ยให้โทรบอกก่อนแล้วแจ็คมาแบบเนี้ย
ไม่คือ FC แม่งชอบมาแบบเนี้ยมาแนวเนี้ยคือชอบแต่ลุงเล่นไปเวแบบเฮียกดส้นตีนเลย
ก็อีก แล้วมาเนี่ยไม่ใช่มึง เนี่ยอันนี้โต๊ะกินข้าวพนักงานนะห้ามขึ้นไปเหยียบห้าม
โอ้โห ขยี้จัดเลยกูว่าเป็นเด็กซักผ้าเก่าแน่เลยกูว่าดูจากทรงแล้วเนี่ย
ขึ้นโต๊ะไปขึ้นอะไรไม่ได้นะแจ็ค
อ๋อคือห้ามขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม ดูหน้าลุงคือแบบเหมือนแบบไม่รู้จักกูไปแล้วครับดูดิทำไมลุงเขาเป็นอย่างนั้นเนาะคืออย่างว่าแหละใน TikTok เขาก็มาไงคือเขาก็เลยลืมเราอะเนาะลุงผมแจ็คไงลุงผมแจ็คแป๊บโฮไงลุงไปเดี๋ยวเราตักน้ำให้ลุงนะครับไปเดี๋ยวเราวันนี้ ตักน้ำให้ลุงบริการลุง บริการบริการ
กูดี
บริการบริการ โอ้โหน้ำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยลุงพูดหน่อยดิลุงพูดกับกล้องหน่อยน้ำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ พอเหอะนะ
ว่าลุงครับคงจะซีเรียส โอเคนะครับผมไหนๆเราก็มาแล้วครับตั้งหลายกิโลครับคือกูไม่สนใจครับลุงเขาไม่พูดหาแล้วก็เรื่องของเขาเราก็จะมารีวิวทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าฟาร์มลุงแม่งทำมาใหม่แล้วเนี่ยนะรถคันนี้ยังอยู่นะเพื่อนๆดูดิรถแม่งยังอยู่ไปแต่ผมจะพารีวิวรถนะท่านผู้ชมนะดูน่าจะพังแล้วมั้งเนี่ยกูดูจากทรงแล้วน่าจะขี่ไม่ได้แล้วมั้งโหดูที่ตาที่แม่งพังหมดแล้วว่าจักรยานแม่งน่าจะใช้ได้นะลองปั่นจักรยานนะ ไม่อยากปั่นเลยว่ะไอสัตว์จักรยานนะกูอยากปั่นหน้าคนมากกว่าว่ะแต่ถ้าปั่นกูต้องตีลุงไปยังไงกูต้องเอาละ แน่
บอกให้ไป
เฮ้ยแม่งหลุด เฮ้ยรถกูหรอ
บอกให้ออกจากฟาร์มกู
ลุงไม่ใช่ ใจเย็นๆ
มึงจะทำยังไงกับกูแจ๊ค
ถ่ายคอนเทนต์
กูบอกยังไงกูบอกว่าไงกูบอกว่าจะมาโทรบอกกูก่อน
ผมมาเนี่ยผมมาดีๆเนี่ยมาจริงๆจังๆแล้วผมว่าจะมาไหว้ปีใหม่ด้วยเลยปีใหม่มาแล้วไงเดี๋ยว
มึงจะปีใหม่มีนาแล้ว
ก็หมายถึงว่าปีนี้ผมยังไม่ได้มาฟาร์มลุงเลยปีนึงอย่างน้อยผมมาครั้งหนึ่งก็ยังดี จะเล่น
เอาไอ้กู
จะเล่น
เอาไอ้กู
จะเล่น
จะเอายังไงกูแจ๊ค เฮ้ยไอเดียวมานี่เดียวมึงขับมอไซค์ไปเรียกพนักงานมาทั้งหมด
ลุงเอาจริงไปเลยลุงเอาจริงโอ้ยเดี๋ยวกูรถไปจอด โอ้ย เยี่ยแม่งเอาไม้ เอ้ย
ใครให้รถคันนี้เข้ามา ใครให้รถคันนี้เข้ามา กูบอกแล้วใช่ไหม กูบอกว่าถ้าไอ้แจ็คมาบอกว่ากูไม่อยู่ อย่าให้ไอ้นี่เข้ามาอีกเด็ดขาด
ไม่ใช่
ถ้าเข้ามาฟาร์มกูอีกเมื่อไหร่ กูไล่พวกมึงออกทั้งหมด
ผมว่าละผมขอโทษจริงๆจังๆแล้วนะลุงเนี่ยผมกราบ
กูเหนื่อยมากเฮ้ยเดี๋ยวเอาเสื้อให้กูหน่อยดิกูจะออกไปข้างนอก
เดี๋ยวผมกลับพร้อมกันเลยลุงไปผมก็ไปเอาแม่งไม่ต้องถ่ายจบลุงไปผมก็ไปเอาดิ
เอาเสื้อมาให้กูกูออกไปข้างนอกกูไม่เอาแล้ว
ถ้าลุงกลับผมก็กลับลุงกลับผมกลับเลย
ไป
ลุงไม่อยากให้เราถ่าย
ไม่ต้องตามกู
ผมไม่ได้ตามผมจะกลับเหมือนกัน
มึงรีบกลับไปเลยไม่ต้องมารอกูกูบอกแล้วไม่ต้องรอกูไปก่อนเลย
ไปก็ได้ครับลุง
ไม่ต้องรอไปเลย
ไปก็ได้ครับไปครับครับครับ
1 hour later.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเชียร์ลุง ไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้ว ลุงไม่อยู่ฟ้า เสร็จกูดิ นี่ไงพวกเด็กเดี๋ยวมึงกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ลุงเขาอนุญาตให้กูเข้ามาดูแลที่นี่ละลุงเขาโทรมาบอกแล้วว่าเฮ้ยไอ้แจ็คมึงงั้นมึงดูแลต่อเลยอะไรอย่างงี้งั้นเดี๋ยวกูก็จะเต็มที่เลยไงเข้าใจปะเขาไม่กล้าเฮียอะไรหรอกไอ้สัตว์ลุงไอ้เฮียไอ้สัตว์เต็มที่เลยงั้นวันนี้ก็คือไม่ต้องทำงานพวกมึงก็นั่งกันแบบชิวๆกันไปเลยตีตายหาเปมาผูกหาอะไรผูกนอนเลยเพราะว่าตอนนี้คือฝั่งนี้เป็นของกูละโอเคนะครับผมและนี่ก็คือวัวนะครับผมเนี่ยคือขี้วัวแผ่นนะครับอันนี้เป็นธุรกิจใหม่เป็นขี้วัวแผ่นนะครับโอ้กูจะพูดเฮียอะไรของกูเนี่ยเฮ้ยมาเป็นของกูแล้ว โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะมารีวิวว่าฟาร์มลุงนั้นมีอะไรบ้างนะครับแต่เราต้องรีบรีวิวแล้วก็รีบจบแล้วก็รีบกลับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลุงจะกวนส้นตีนเรานะครับเพราะว่าไอ้หงอกแม่งเริ่มแบบไม่ค่อยแอคอะไรกับเราแล้วนะครับผมตอนนี้คือกูไม่รู้จะพูดที่อะไรนะครับอันนี้ก็คือฟาร์มหมูป่านะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวพาเข้าไปดูเนี่ย กูอยากแดกผัดเผ็ดหมูเข้าใจไหมกูอยากแดกผัดเผ็ดหมู กูอยากโดนหมูกัดว่ะทำไงดีวะว่าถ้ามันตกใจตายหมดนี่ลุงไม่ล่อกระบาลกูไงวะเฮียว่าปะนอกจากจะมีหมูแล้วยังมีฟาร์มควายเผือกที่เขาทำมาใหม่นะไปดูเดี๋ยวพาไปดูครับ ดูนะครับ คือลุงอ่ะเขาเลี้ยงควายไว้ดูแล้วปล่อยมันตากแดดครับท่านผู้ชมคือมันเหนื่อยขนาดไหนคือเกิดมาเป็นควายยังต้องลำบากแล้วนะฮะคือคิดดูเอาควายมาเนี่ยมันทรมานไหมดูสิครับลุงโทนี่ดูครับทำไมต้องทำอย่างนี้ไม่ทำหลังคาให้มันล่ะครับโย่ ขอกินด้วยได้ไหมขอกินด้วยนะ หญ้าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยเยสลุงเขาเลี้ยงหนูด้วยนี่หว่า เนี่ยมันคือหนูใช่ไหมครับดูดิ อ๋อเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วเว้ยท่านผู้ชมคืออันนี้จะเป็นหนูของลุงนะที่เราปล่อยแม่งเลยแม่งบาปอ่ะเราปล่อยให้มันไปอยู่ตามธรรมชาติดีกว่ากูว่า อ้าวมาอยู่ข้างนอกไหมครับ สงสารมันว่ะที่จะดูท่านผู้ชม คิดเอาเองครับว่าคนอย่างลุงทำไมก็ต้องทำอย่างเงี้ยก็ต้องทรมานสัตว์ต้องเอามากักขังหน่วงเหนี่ยวเงี้ยลองคิดถึงชีวิตตัวเองดิลุงคือเวลาลุงโดนกักขังอะไรเงี้ยมันจะบาปไหมครับลุงคิดวิเคราะห์เอานะเดี๋ยวเราเดิน
เฮ้ยพี่ลุงมา
อ๋อมันมาตอนไหนวะ มันมาตอนไหน
ลุงกลับมาแล้ว
ใช่ครับ โอเคนะตอนนี้ ว่าต้องมีแผนลับหักเหลี่ยมโหดคือมาฟาร์มลุงแล้วเราก็ต้องขโมยวัวขโมยคือกูขโมยแม่งจริงเลยคือลากแม่งออกเลยลากออกไปข้างนอกอ่ะให้แม่งมาให้แม่งเห็นแล้วแม่งร้องไห้เลยเฮียแม่งเอาวัวกูไปทำเฮียอะไรอะไรเงี้ยนี่คือการจับวัวแบบสไตล์ smoke deck นะครับผมเป็นการจับวัวแบบฝรั่งนะครับที่อเมริกาเขาใช้กัน เหวี่ยง
น่ารังเกียจอ่ะฉันไม่อยากจะทำอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
ฟุบ เรียบร้อยเรียบร้อยมันจะดีดหน้ากูป่ะไว้เฮีย
กูบอกให้พอ บอกไปจากฟาร์มกู ไอ้คืออะไรของมึงกูขับรถออกไปมึงยังไม่กลับอีก
โอ้นี่ก็ทำเป็นคนเหมือนไม่รู้จักกันเลยเนาะ
กูบอกหลายครั้งแล้วจะมาเนี่ย
เอ้า
โทรบอกกูก่อนกูนึกว่ามึงกลับไปแล้วมึงยังจะมาจับวัวกูมึงจะเอาวัวไปทำอะไรมึงจะมาจับวัวได้ยังไงแจ๊คแล้ววัวเนี่ยมึงจะกูคิดว่ามึงจะกลับมึงถ่ายทำไมกล้องไอ้จะถ่ายทำไมเฮ้ยมานี่เนี่ยคือกูบอกหลายครั้งแล้วถ้ามาให้โทรบอกแล้วกูก็คิดว่ากลับไปแล้ว มานี่ มึงล็อกตัวไว้ มึงถ่ายอะไรนักหนากล้องไอ้จ๊ะมึงเจอกูแจ็คมึงเจอกูกูบอกเลย
ผมต้องขอโทษ ไม่ผม
ปิดมึงปิดคลิปไปเลย
ขอโทษลุงวันนี้ผมมาถ่ายเฉย
เอาถ่ายให้มันถ่ายปิดคลิปเลยไปพลอยไปเอากล้องเรามาไปเรียกพนักงานเราเอากล้องมาเร็วๆ